ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ ท่านเป็นทนายความด้วย
ใช่
ท่านประกาศเลยว่าพร้อมฮะ
ยินดี
ยินดีมากที่จะรับว่าความคดีนี้ให้กับผู้เสียชีวิตและก็ญาตินะครับ เนื่องจากรู้จักกันดีนะครับ ร่วมรายการกับผมทางโทรศัพท์ครับ คุณอนันต์ชัยชัยเดชฮะสวัสดีครับทนายอนันต์ชัยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอ อนุญาตเล่าเหตุการณ์วันนั้นอีกสักทีว่าเห็นภาพกับตาอะไรบ้างครับ
ครับ ผมตอนนี้ผมมีอยู่สองฐานะนะครับ
ครับ
ฐานะหนึ่งก็คือพยานผู้เห็นเหตุการณ์
อ๋อฮะ
อีกฐานะหนึ่งก็คือทนายความ
ครับ
ค่ะ
ของผู้เสียหาย ผมก็พูดในฐานะที่เป็นผู้เสียหายทนายความของผู้เสียหายก่อนแล้วกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือว่าตอนที่เขาฟันกันเนี่ยที่หลังหรือว่าที่ศีรษะเนี่ยผมไม่เห็น
ครับ
พอดีผมกำลังทำงานอยู่ข้างบนก็มีน้องเข้ามาตามผมพอผมออกไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยออกจากบ้านแล้วออกจากประตูบ้านที่ขายขนมปังนะฮะ
ฮะ
ไปที่ข้างธนาคารไทยพาณิชย์สาขาซอยโชคชัย
ค่ะ
4นะครับแล้วก็ในตอน กำลังเอามีดดาบเนี่ยที่ตัวเองใช้ พลิกขนมปังเนี่ยครับกวัดแกว่งไปมานะครับเนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยคุณสมเกียรติเนี่ยเขาเป็นคนขาลีบด้านขวา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนที่ขาลีบหรือพิการข้างขวามาแต่กำเนิดเป็นโปลิโอเนี่ยมือข้างขวาที่เขาถือดาบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีแรง
อืม
โดยปกติอยู่แล้วแรงจะไม่มี
ครับ
พอแรงไม่มีลักษณะการที่เขากวัดแกว่งนี่คือเป็นการป้องกันตัว
ค่ะ
คือพยายามหนีครับพยายามหนี คนทั้ง6คนที่กำลังจะลุมเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ฮะ
หนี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 จนกระทั่งว่าหนีมาถึงอู่รถยนต์ที่อยู่ตรงข้ามกับร้านขนมปังปังหอม นะครับพอหนีในขณะนั้นเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งที่ถือ
ค่ะ
ที่เป็นลูกตำรวจเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีแฟนเขาผู้หญิงคนเนี่ยเป็นคนตะโกนบอกว่าเอามันเลยเอามันให้ตายเลยพอดีมันอยู่หน้าบ้านของผมพอดีห่างจากสำนักงานผมประมาณสัก10
อืม
เมตรกว่าๆเอง
ครับ
นะครับปรากฏว่าไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไปในป่าซึ่งบ้าน สำนักงานบริษัทกฎหมายอนันต์ชัยชัยเดชเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้าม เป็นป่าละเมาะเล็กก็มีอิฐก็เอาอิฐเนี่ยมาเขวี้ยงใส่ผู้ตายแต่บังเอิญผู้ตายเนี่ยหลบทันนะครับถ้าหลบไม่ทันนี่ ไม่แน่ครับเพราะอิฐนี่ก้อนใหญ่มากถ้าดูตามข่าวเนี่ยก้อนใหญ่มาก
ค่ะ
ถ้าขณะนั้นเนี่ยครับผู้ตายเนี่ยก็มีกำลังแบบไม่รู้จะไปไหนแล้วครับก็ร้องให้คนในอู่เนี่ยช่วยคนในอู่ก็ไม่กล้ามีใครช่วยเพราะมีแต่เด็กและผู้หญิง
อืม
ไอ้ผมก็ยืนอยู่ข้างหน้าสำนักงานเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าทุกคนมีอาวุธหมดใช่ไหมฮะเราก็เข้าไปไม่ได้ในขณะเดียวกันเนี่ยหลานชายของเขาเนี่ยซึ่งขายขนมปังด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขาก็พยายามขอร้องอ้อนวอนว่าอย่าอย่าอย่าพี่ค่อยๆคุยค่อยๆคุยกันนะครับพวกนี้ก็ไม่ฟังครับเข้ามา ทำร้ายอยู่ตลอดเวลานะครับในขณะเดียวกันสักครู่ใหญ่ๆเนี่ยตำรวจก็มา พอตำรวจมารถหวอดังเนี่ยครับไอเนี่ยช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่นาทีชีวิตของเขาเลยนะครับพอตำรวจมาปุ๊บพอจอดเข้าซอยโชคชัย49จอดประมาณสัก10 เมตรกว่าๆเนี่ยตำรวจลงมาปุ๊บก็ตำรวจก็บอกให้ทุกคนวางอาวุธช่วงนี้ครับผู้ตายเนี่ยหันไปหาตำรวจพอดี หันไปหาตำรวจเนี่ยนะครับก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยนะที่ถือดาบเนี่ย แทงจึ๊กเข้าไปที่คอเลย
โอ้โห
โอ้นี่
โอ้หยุดตรงกลางใจเลยตรงกลางคอเลยครับ
ตำรวจอยู่ตรงนั้นเหรอฮะ
ฮะตรงนั้นเลยฮะคือ ทีเผลอทีตอนหันหน้าเข้าไปหาตำรวจเนี่ยมันเผลอพอดีไงฮะ
อืม
อืม
ก็แทงจึ๊กเข้าไปพอแทงจึ๊กเนี่ยเขาก็เดินออกมาเขายังพอตำรวจบอกให้ทุกคนวางอาวุธเขายังไม่วางนะครับเขาแบบไม่สะทกสะท้านเลยเฉยลักษณะอาการของผู้ต้องหาทั้งหมดนี่นะ รู้สึกว่าจะเมายาหรือว่าเมาสุราหรือผมไม่แน่ใจแต่ว่า
ครับ
เบลอๆแล้วก็ลักษณะที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเขาไม่ได้เกรงกลัวตำรวจเลย
ค่ะ อืม
นะครับในขณะที่พอแทงสักพักเนี่ยผู้ตายเนี่ยรู้สึกว่า จะมีอาการไม่ค่อยดีเพราะว่าเลือดมันทะลักออกมาเนี่ย พอตำรวจมาเนี่ยตำรวจก็เข้าไปห้ามมันก็ยังไม่ห้ามมันก็พวกนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ
ค่ะ
ไม่หยุดก็ยังที่จะพยายามทำร้ายจนกระทั่งตำรวจต้องยิงปืนประมาณ2 นัด หยุดพอหยุดเสร็จเนี่ยปรากฏว่า
อืม
มีคนใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะครับก็มาหาอีกคนหนึ่งที่โดนถูกฟันไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ครับ
ก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับหนีไปเลย ในขณะนั้นนะครับตำรวจอยู่ ผมก็ยังบอกว่าเนี่ยทำไม ตำรวจถึงปล่อยให้ผู้ต้องหาเนี่ยหนีในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอยู่ขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเป็นความบกพร่องอย่างร้ายแรงเลยให้อภัยไม่ได้เลยดีนะครับเป็นลูกตำรวจ
ฮะ
ถ้าไม่ใช่เป็นลูกตำรวจหรือว่าเป็นคนอื่นเนี่ยเสร็จครับตามตัวไม่ได้หรอกครับบังเอิญไอ้คนนี้มันบาดเจ็บด้วยก็เลยไปทำแผลที่โรงพยาบาล
ครับ
เปาโลสยาม
โอ
ค่ะ
นะครับพ้อทำเสร็จก็ ไปพอหลังจากนั้นก็เหตุการณ์ก็เริ่มสงบขึ้นเกว่าจะสงบก็ประมาณกินเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ
อืม
ผู้ตายนี่ตอนนี้รถพยาบาลอะไรก็ มาก็ ยังไม่ได้มาเลยครับก็เลยเอารถของคนขายขนมปังนี่ไปส่งก็ ผมว่าน่าจะตายหน้าร้าน ซ่อมรถเนี่ยฮะ
ค่ะ
อู่รถยนต์เนี่ยครับ
อู่รถ
ครับผมพอไปถึงโรงพยาบาลอีกปรากฏว่าญาติไปนะครับ
ครับ
แฟนผู้เสียหายนี่นะครับที่ร้องตะโกนว่าเอามันให้ตายอะไรพวกเนี้ยถือว่า ก็ไปที่โรงพยาบาลอีก
เหรอ
ไปที่โรงพยาบาลอีกนะครับไปเสร็จเนี่ยพอเห็นคนตายบอกว่าเนี่ยเขาตายแล้วนะฮะเขายังสมน้ำหน้าอีกนะสมน้ำหน้าตายซะก็ดีถ้าแฟนกูติดคุกนี่นะ มึงคอยดูกันแล้วกันพวกมึงอยู่ไม่ได้นะครับ
ฮะ
นี่เขามาเล่าให้ผมฟังนะอีกทีหนึ่งนะฮะ คือดูแล้วนะครับลักษณะเนี่ยทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีความสำนึกในสิ่งที่ตนเองกระทำเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วลักษณะนี้อ่ะอันนี้พูดในฐานะที่เป็นพยาน
ค่ะ
แต่ในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ไปบอกกับผู้กำกับบอกว่าคุณตั้งข้อหา ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยไม่ถูกต้อง เพราะเนื่องจากว่าจะเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่มันหมดสิ้นไปแล้วก่อนที่ผมจะเห็นเหตุการณ์เนี่ยมันจบไปแล้วครับพอมันจบไปแล้วเนี่ยนะฮะทุกอย่างนี่เคลียร์กันแล้วอยู่ๆเนี่ยคุณเอามีดมาอาวุธมานี่แสดงว่าคุณมีระยะเวลาในการคิด นะครับในการคิดที่จะกระทำที่จะเอาอาวุธเนี่ยมา
ค่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้ตายเพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นการไตร่ตรองเพราะฉะนั้นข้อหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือข้อหาฆ่าคนตาย
ครับ
โดยเจตนา
โดยไตร่ตรองไว้ก่อน
อ่า
อัตราโทษนี่นะฮะจะ
อืม
ค่ะ
ต่างกัน ถ้าข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาธรรมดานี่อัตราโทษจะจำคุกตลอดชีวิต
ค่ะ
แต่ถ้าข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยจะเป็นข้อหาที่ ประหารชีวิต
อ๋อ
นะครับแล้วก็ส่วนคนที่ยุยงส่งเสริมให้เขาเนี่ยกระทำความผิดเนี่ยผู้หญิงเนี่ยครับก็ต้องเอาด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวสักไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ผมจะไปให้แม่ผู้เสียหายเนี่ยครับไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมบุคคลเหล่านี้ว่าไม่ใช่เป็นฆ่าคนตายโดยเจตนาธรรมดา นะครับนี่เป็นโดนใจไต่ตรองแล้วมีเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับที่คุณมานี่นะฮะคุณเอาอาวุธมาและอาวุธเนี่ยเป็นสิ่งประหัตประหารที่ทำให้ถึงชีวิตได้เพราะมีดเนี่ยเป็นมีดปลายแหลมยาวประมาณ1ช่วงแขน
ฮะ
ค่ะ
นะครับแล้ว อิฐเนี่ยก็เป็นอิฐก้อนใหญ่มากใหญ่ใหญ่มากครับถ้าเขวี้ยงไปเนี่ยถูกนี่น็อกเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมในฐานะอีกฐานะหนึ่งคือทนายความเนี่ยผมก็จะให้แม่ผู้เสียหายเนี่ยในฐานะเป็นผู้เสียหายโดยตรงนี่ครับไปแจ้งความเพิ่มเติมเกี่ยวกับฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็ผู้สนับสนุนให้ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ครับ อืม
นะครับนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ
คุณอนันต์ชัยนี่รู้จักผู้เสียชีวิตเป็นการส่วนตัวมาก่อนไหมคะ
อ๋อบ้านผมอยู่ห่างจากเขา10 เมตรนะครับเวลาผมไปออกกำลังกายหรือไปไหนมาไหนพี่เปียกผมชื่อทนายเปียกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าพี่เปียกไปไหนมาครับผมก็อ๋อเดี๋ยวไปออกกำลังกายพี่เปียกไปไหนมาครับอ๋อเดี๋ยวไปแบงค์เปียกไปไหนมาครับคือทักกันทุกวันคือสิ่งที่ผมจำได้ก็คือว่าตอนเช้าๆนี่นะเขาจะมานั่งสูบบุหรี่ที่หน้าบ้าน
ค่ะ
นั่งบนรถมอเตอร์ไซค์ตอนเย็นก็เหมือนกัน นะครับและเขานี่มีลูก2 คนลูกคนหนึ่งก็เป็นลูกเลือดอายุไม่เท่าไหร่เองครับ และเขาเป็นคนที่ทำงานนะฮะคือ ทำมาหากินนะครับไม่ได้ไปละลานใครและที่สำคัญคือเขาเป็นคนที่ขาพิการขาลีบมือก็ลีบด้วยนะครับมือก็ลีบด้วยขาก็ลีบด้วยเนี่ย
ครับ อืม
คุณตั้ง6 คนเนี่ยนะเป็นชายฉกรรจ์อายุ20 21 18 19คนเดียวก็พอแล้วครับ
ค่ะ
ไม่ต้อง6 คนหรอกคนเดียวเขาก็ตายแล้ว
ฮะ
ใช่ไหมฮะไม่ต้องเอาลุมกันแล้วเขาหนีนะ
ครับ
ลักษณะที่เขาอยู่นี่คือเขาหนีเขาไม่ได้ต่อสู้พวกคุณเขาปัดป้องแต่พวกนี้ครับไม่สะทกสะท้านเลยประกาศตัวด้วยว่ากูเป็นลูกตำรวจถึงได้รู้ครับพอไปเมื่อวานนี้ถึงได้ทราบว่าโอ้ยตั้ง4
อืม ครับ
คนนะตกใจเลยตายแล้วนี่ถ้าเกิดทางสื่อมวลชนหรือทาง โซเชียลมีเดียไม่ช่วยนะครับ
ฮะ
ผมว่า เงียบแต่ผมบอกว่าไม่เป็นไรครับติดมือผมแล้วไม่รอดหรอกต่อให้เป็นลูกนายกรัฐมนตรีผมก็ไม่เอาไว้อะ
ครับ
ต้องเอาให้ตายคน
อืม
ค่ะ
พวกนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำเนี่ยเราก็ทำในฐานะทั้งเป็นพยานแล้วก็ทนายความ
ครับ
นะครับสองฐานะครับ
สั้นๆอีกนิดเดียวฮะถ้าผู้กำกับสน.โชคชัยฟังอยู่หรือใครรู้จักสน.โชคชัยฟังอยู่นะฮะจะโทร
ค่ะ
ฮะ
เข้ามาตอนนี้ก็ว่าได้
ว่าได้ครับ
เรื่องข้อหาเบื้องต้นที่ว่าไปนะฮะดูแล้วมันอ่อนเกินไปดูแล้วเหมือนมีความพยายาม
ครับ ครับ
ด้านบวกให้กับ6คนไหมฮะ
อ๋อแน่นอนครับผมบอกได้เลยว่าครับไม่ใช่99ครับ
ครับ
ผมนี่นะฮะผมเป็นทนายของพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ผมรู้จักตำรวจดี
อืม
นะครับผมเป็นทนายเสรีพิสุทธิ์นี่รู้จักตำรวจรู้จักกำพืชตำรวจดีครับ
ครับ สั้นๆนิดเดียวฮะในฐานะทนายความลูกตำรวจใหญ่ไหม
ลูกตำรวจก็ยศก็ร้อยนายร้อยนายดาบอะครับ
ด้วยความเป็นลูกตำรวจด้วยความเป็นลูกตำรวจเหล่านี้เขาใหญ่ไหมฮะ
ก็
จริงๆ
คือตำรวจนี่มันใหญ่อยู่แล้วครับคืออย่าลืมนะครับว่าตำรวจเป็นผู้กำกฎหมายไว้ทุกตัวบทกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
ชัดเจน
ถูกต้องไหมครับเป็นทุกตัวบทกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอะไรกฎหมายประมงกฎหมายอะไรก็มาตำรวจหมดเพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยจึงเป็นหน่วยงานแรกที่ต้องใช้กฎหมายเพราะฉะนั้นอิทธิพลก็ย่อมมีเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณนะครับสำหรับเวลามาร่วมรายการทางโทรศัพท์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอนันต์ชัยชัยเดชทนายนะฮะเป็นทั้งทนายด้วยเป็นทั้งผู้เห็นเหตุการณ์ด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้ต้องหาทั้ง6คนที่ให้การ